วันนี้จะมาเติมรูปในอัลบั้มกันโดยที่เราจะเริ่มจากวัดขนาดกระดาษก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วัดความห่างจากขอบกระดาษที่จะโดนเจาะไปนะซึ่งเราจะปริ้นใส่กระดาษ
ซึ่ง
photo เอ สาม นะคะ ก็จะมาจัดหน้าใน Canva โดยที่เราจะสร้างกรอบเท่ากับกระดาษเลยนะ แล้วเราก็มาวางรูปลงไปให้เท่ากับขนาดกรอบค่ะ คือเราจะใช้สองรูปนะคะ มาประกบหน้าหลังกัน เวลาจัดกรอบเนี่ยก็วางแผนให้ดีว่าตัวไหนจะประกบกับอะไรนะ เพราะว่าบางส่วนของภาพเนี่ยก็จะโดนเจาะออกไปด้วย ดังนั้นเราก็เลยจะมี mark เทาๆเนี่ยเป็นส่วนที่โดนเจาะนะ ตอน save นะคะ เพื่อความชัดของภาพก็ใช้ขนาดคูณสองค่ะ เราจะใช้กระดาษ photo เอ สาม นะคะ ปริ้นกับเครื่องปริ้น Epson แอล แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะ เป็นเครื่องปริ้นที่สามารถสั่งปริ้นจากมือถือได้เลยนะ ก็เลือกขนาดแล้วก็ประเภทกระดาษให้ถูกต้องนะ เราก็จะได้รูปที่สีสดสวยแบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปก็คือตัดแบ่งรูปออกมานะคะ
ขั้น
ทีละรูป หลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการเอามาใส่อัลบั้มค่ะ โดยเราจะทากาวประกบกันนะคะ แล้วก็เจาะรูเพื่อที่จะใส่เข้าไปในสมุด ซึ่งขั้นตอนแรกที่สำคัญเนี่ยก็คือตั้งแต่วางเรียงใน
ค่ะ
Canva เลยนะว่าเราจะเอาหน้าไหนต่อกับหน้าไหนบ้าง เสร็จแล้วเราก็จะมองเห็นนะคะว่าตรงไหนถูกวางแผนให้โดนเจาะออกไปนะคะ โดยที่ไม่ได้รบกวนภาพถ่ายค่ะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวบันทึก How to หรือว่ารีวิวเครื่องเขียนเนี่ยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะจ๊ะ